สงฆ์ร้อนๆแล้วก็เป็นข่าวใหญ่แล้วก็จะขยายผลต่อไปด้วยนะครับกรณีวัดชื่อดังที่จังหวัดปทุมธานีครับมีกรณีการโอนเงินไปให้กับสีกาเป็นเงินกว่า สิบสอง ล้านบาทแล้วสีกาเนี่ยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับและเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทีมทนายความของวัดนาป่าพงได้ตั้งโต๊ะแถลงปมร้อนที่ถูกกล่าวหาแล้วนะครับย้อนไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนครับช่วงเช้าเนี่ยนะครับทนายความที่ได้รับมอบอำนาจจากผู้เสียหายคือที่บอกว่าเป็นสีกาอยู่ที่เยอรมนีเนี่ยนะครับนำเอกสารหลักฐานเส้นทางการเงินสลิปการโอนเงินฉบับจริงมามอบให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามครับเพื่อให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินพระวัดดังในจังหวัดปทุมธานีหลังพบความผิดปกติของเส้นเงินที่ดึงเธอเข้าไปเกี่ยวข้องครับเนื่องจากว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าอาวาสวัดดังมอบหมายให้ลูกศิษย์สองคนนำเงินสดโอนเข้าบัญชีผู้เสียหายคือสีกาหรือผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่เยอรมนีนะ
ค่ะ
นะแล้วก็มีการกล่าวหาว่าเจ้าอาวาสเนี่ยโอนเงินให้เธอสี่ครั้งรวมเป็นเงิน สิบสองล้านสองแสนบาทจากนั้นเนี่ยเธอก็โอนเงินเข้าสมาคมในประเทศเยอรมนีจนหมดจนมาทราบภายหลังว่าเงินจำนวนนี้ไปอยู่ในบัญชีส่วนตัวของเจ้าอาวาสครับ
ทีนี้พอเรื่องเป็นแบบนี้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าผู้เสียหายเนี่ยเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าถึงมาแจ้งความจากข้อมูลของทนายความยอมรับว่าผู้เสียหายถูกว่าจ้างจากพระเป็นรายเดือนให้บริหารจัดการดูแลสมาคมและมูลนิธิสอนพุทธศาสนาโดยไม่ได้บอกตัวเลขว่าเท่าไหร่แต่ตัวเลขที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้คือเดือนละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทอย่างไรก็ตามทนายความยืนยันนะคะว่าการแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาวแต่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะผู้เสียหายศรัทธาและต้องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศก็เลยตัดสินใจมารับเป็นผู้มีอำนาจในการบริหารจัดการค่ะ
ขณะที่วัดนาป่าพงเมื่อช่วงบ่ายประมาณสักบ่ายสามกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะทางทนายความนะของวัดก็ร่วมแถลงปมร้อนกรณีที่พระอาจารย์โอนเงินข้ามทวีปให้สีกาที่เยอรมนีเป็นเงินกว่า
บ่ายสามโมงค่ะ
สิบสอง ล้านบาทเริ่มจากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือว่าสัก เจ็ด ปีที่แล้วนะครับพระอาจารย์เนี่ยต้องการเผยแผ่คำสอนไปที่ต่างประเทศซึ่งต้องมีการจัดตั้งวัดและมูลนิธิจนแต่งตั้งสีกาคนนี้แหละเนื่องจากว่าเธอพูดภาษาเยอรมันได้
ค่ะ
และเรื่องสีกาเองพระอาจารย์ก็พร้อมชี้แจงบอกว่าในฐานะพุทธศาสนิกชนอยากให้เข้าไปดูคำสอนแล้วก็ใช้วิจารณญาณว่าผิดพระวินัยหรือไม่ครับ
อืมแล้วก็ยืนยันว่าข้อมูลเนี่ยสามารถเปิดเผยได้ทุกฉบับนะคะเพราะว่าไวยาวัจกรเนี่ยเป็นผู้โอนเงินโดยมีการโอนทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ครั้งโอนไปที่สมาคมพุทธวจนะมูลนิธิที่เยอรมันที่ยังสร้างไม่เสร็จค่ะ
แล้วก็หลักฐานเงินกว่า สิบสอง ล้านบาทที่ปรากฏเนี่ยนะครับยืนยันว่าไม่ใช่การให้โดยเสน่หา แล้วไม่ได้เป็นการฟอกเงินด้วย แม้แต่คนในวัดก็ไม่เคยโอนเงินให้สีกาเข้าบัญชีส่วนตัว ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยขอยังไม่คำตอบ เพราะว่าได้รับอนุญาตให้มาตอบแค่เรื่องบัญชีเท่านั้น ไม่มีอะไรต้องปิดบัง และเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคนก็เฝ้าติดตามว่าพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดจะมาแถลงหรือเปล่าไม่มานะครับแต่ก็อยู่ในนะเรื่องของการดำเนินคดีก็ว่าไปตามกฎหมายนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ